น้ำโสม
โอ้ แต่งแก้เสียเคราะห์
ก็เลยบ่คนบ่พ้อกันนะ
บ่เห็นครับ
บ่พ้อครับ
แสดงว่าเจ้าเดียวที่
ครับ
อ๋อ มันจะออกไป
หมายความว่าออกไป
โอ้
นั่งนอนห้องงอก เอ้ย ไว้สภาพเมียใครจะเสียให้เลย เฮ็ดน้ำก้น
ครับ
ครับผม
แล้วสิเฮ็ด
โอ้ ใครอยากมาแต่งแก้เสียเคราะห์ อาจารย์ก็รับเฮ็ด
ก็รับได้ แต่ว่ามาคัน 4 โมงแลงน่ะปิดประตูแล้ว
มาต้องเป็นเวลา
ต้องเป็นเวลา คัน 4 โมงแลงน่ะกฎกติกา
ครับ
ครับผม คือเวลา เวลาพักผ่อนมีเนาะปู่เนาะ
บอกมัน อันยามนี่บ่คือยามแล้งเด้
ครับ
ฝนตก
ยามแล้งนี่ก็ลม ฝนตกมันลมคือมื้อนั้นน่ะ โอ้
ครับ
ยาก
อ่ะ เอากำลังทำพิธี
ช่วงนี้ระยะนี้ถ้าพัดเอาแม่ตะเคียนมานี่
เป็นไงปู่
เริ่มแต่วันที่ 4 กุมภาที่ผ่านมา
ครับ
เออ
ไอ้เลขถืก ทางเลขบนบ่ถืกจักเทื่อ มีแต่เลขล่าง
เข้าแต่ล่าง
เออ
ของแม่ตะเคียนนี่เข้าแต่ล่างเลย
แต่ล่าง ไอ้บางหนึ่งหั่น เพิ่นบอกน่ะ 587
โอ้
36 เพิ่นให้ว่างั้น
ครับ
ให้ลูกน้องไปทำหากันเฮ็ดงานอยู่นี่ บ่ได้เขามาขายเบิดตัวนี้ มันมีใบตัวนี้บ่ซั่นน่ะ บ่มีหลวงพ่อ อันบ่ 89 ไอ้ 9886 ห่วย ตาย ก็เลยซื้อ ผมก็ขึ้นมาที่มันถืกดอก
ครับ
ออกมา
เต็ม
87 โอ้ย คันแม่นอัน ครับ คันแม่นมีเขามาขาย
คันมันเหลือ มีพอดี โทษนะว่าพอดีเนาะปู่เนาะ ปะโถ 87 ตรงๆ มันตัวนี้
เพิ่นให้ว่างั้น บัดนี้วางก่อน พาก่อนบอกเลข 506
โอ้
ฮะ
ว่างั้น
งวดก่อนเนี่ย
เออ
งวดก่อนอันนั้นให้ 506
คนค่อยถืก ถืกแค่ทุกคนว่ากันว่า 06 เลขล่าง
เลขล่างออก 06
เออ ว่างั้น เมื่อไอ้ว่างั้นแนวบวงสรวงอะ
ครับ
อันนั้นสุดแม่ตะเคียน เด็กน้อยออกมา
โอ้ ชุดตะเคียน
เออ เขาเจ้ามาบวงสรวงเลยย้ายเพิ่นขึ้นมาถึงศาลา
ครับ
งวดนี้เพิ่นบอกว่าสิบ่บอกไว้เนี่ย
โอ้ยปู่ก็ได้
นั่ง
โอ้ แต่ว่าให้สามตัว แต่ว่าได้แค่สองตัว
มันเลขเทิงที่เป็นเลขหลังเลขบนนี่บ่ถืกจักเทื่อ
506 ก็ออก 06 ล่าง
เออ 06 ล่าง
ว่าหัน 578
587
โอ้ 587 โอ้ ก็ออก 87
เออ
ตรงๆ ล่างด้วย
งวดนี้คือกัน
ครับ
งวดนี้น่ะ เดี๋ยวมันมีสองไอ้ สองแม่มันนั่น อันแม่ตะเคียน
แม่ตะเคียนสองแม่
แม่หนึ่งบอก 87 โตเก่า แม่หนึ่ง 57
โอ้
ไม่บอกอีกได้บ่ได้ว่าซั่นเนาะ ได้อยู่ 21 กับ 31 นั่น อันนี้มันแม่ตะเคียนลีลาวดีหรอว่านะ
ครับผม
ครับ
21 กับ 31 นั่นนะ ความจำบ่ผิดวันบางสิล่ะว่ามัน 37 นะ 21 บางสิ
21
37 21 บางสิล่ะ
โอ้ เร็วๆ ติปู่
บางนี่ล่ะ ปลาเท่านี้ ก็เลยบ่สอบ เพิ่นก็เลยจำเอา จำได้ครับ 87 57 เอ้ย 31 21 นี่ ฝันจำบ่นี่ เร็วนี่ มีเท่านี้
ครับ
คันซ้อหลายเพิ่นสิบ่ให้ซ้อหลาย ผีสิมันหลาย ก็เลยได้เท่านี้
โอ้
เพราะงั้นมันก็ให้ 587 กับ 36
ครับ
587 กับ 36
587 กับ 36 วันนี้ให้ 87 กับ 57
โอ้
21 31 นี่นะ จำบางเทื่อฟังบางสินะ นี่ แต่มันเรียก
โอ้ ได้ยินคักๆ คือ 87 กับ 57 นี่บ่ปู่
เออ แต่มันดังขึ้น เอ๊ะ คือออกจากเก่าอยู่บ่
โอ้
บ่ปาน มันสิเป็นคือ 45 มึงแรงหั่น อ๋อ 45 อันไหน
87 57
เออ
บอกตัวเก่า
ไอ้บางมันออก 85 เบิ่ง 58
ครับผม 85
เพิ่นออกมันก็บอก
ครับ
อันนี้บอกตัวเดียว 85 85 โฮโล มาเนี่ยมัน แต่มาบอกงวดนี้เนี่ย 87 กับ 57 ถ้าเป็น 21 วันสิละอัน มันมีแต่เพิ่นหัวยุ่มๆ นี่เท่านี้ เราก็มาบวงสรวงได้ย้ายมันขึ้นมาที่ งวดวันที่ 1 มิถุนายนนี่นะ
ครับผม
ว่ามันงวดอื่นเลย บาไว้น่ะ 21 งวดกว่า
ปู่บาไว้
ว่าบาไว้ 21 งวดเนาะ
ครับผม
เริ่มตั้งแต่วันเดือนกุมภาวันที่ 4 หาขึ้นไปเบิ่งอะไรแต่เบิ่งไอ้ทางศาลา แต่ไม้ต้องแคบไป แต่ผัดพุ่น
บ่ครับ
เป็นเบิ่งศาลาก็ได้ เฮ็ดรูปเพิ่นไป
โอ้ ไปสาธุ
เขาเก็บมันนี่ก่อน เดี๋ยวมา
เอาไปดูจังๆ พี่น้องเนาะ
มาที่มากิน บ่สะดวกบ่ได้
เอา รอติดตามกันพี่น้อง
สวดพิธีแล้วติปู่นี่
บ่ กำลังว่าสิหันหน้าไป ให้เขาเจ้า
ขอ 21 งวด
จากงวดแล้ว วันที่ มันไล่มา แม่นเบิด นี่แหละไอ้คือไปเอาแม่ตะเคียนมานะ ได้มาเขียนอธิบายให้คนได้เข้าใจ
ขอไว้ 21 งวดติปู่
ขอไว้ 21 งวด
โอ้
จะขอว่านะ ขอแบบมื้อบวงสรวง
แต่ว่าส่วนมากจะมาแต่สองตัวล่าง
อันนี้ก็ดองไอ้ห้วยหลวงกันนี่นะ
โอ้ พระจำลองขึ้นมาติปู่
ไว้กับพายไก่ห้วยหลวงแท้ๆ คนไปหลวงปลอมเลย ครับ น้ำห้วยหลวงไงนี่เลยเนี่ย ขอนสองขอนเบิดเบิดนั่นแหละมา ได้มาถวายชื่อเพิ่น
แม่ตะเคียนทองลีลาวดี แม่ตะเคียนทองสิริกัญญา โอ้
แม่นางคูณ
แม่นางคูณ นางคำ นางคำ นางคูณ
เที่ยวมา
ครับ นางคำ นางคูณ
กัน อันนี้มันสูตรเนาะ สูตร มาบวงสรวงฝนตกได้ง่ายอยู่นะพี่ เป็นมนต์ลม
ครับผม
โอ้ พี่น้องพุ่น
นี่แหละมันให้เลขนี่ละ
บรรยากาศพี่น้อง ของเก่าของแก่ ของโบราณอยู่นี่หมดพี่น้อง หาบ่พ้ออยู่นี่มีหมด
กุมารทองบ่ออกมาจากกองอีกบ่ปู่ กุมารทองบ่ออกมาจากกองจากข้องอีกบ่
อันกุมารทองนี่เขาไปผุดไปเกิดแล้ว
โอ้ ผุดไปเกิดแล้ว
เขาใส่แจกคอยเขาแล้ว โอ้ เป็นภาษาของเขาแล้ว อันเลยได้แม่ตะเคียนมาแล้ว
ได้แม่ตะเคียนมา
ได้แม่ตะเคียนขึ้นมาแทน
เอาพี่น้อง
ได้อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เสียงฆ้องดังอีกแล้ว
อันนี้คือตะเคียน
ไปนั่งใกล้ๆ ที่เสียงมัน
ที่ขึ้นมาพี่น้องเนาะ เพิ่นขอไว้ นี่แหละ ขอยังไงนี่แหละ
สองก้อนนี่
นะครับผม 21 งวดพี่น้อง เข้ามาตลอด เข้ามาตลอดครับผม
เอ้า เอฟซีฟังเด้อ บ่มีผู้ใดตีเด้อครับ นี่แหละครับ อยู่ที่คำแคปหน้าจอไว้ ขอเอาไว้ 21 งวด
ครับผม เข้ามาแต่เดือนมีนา
ครับ
แต่ว่าเข้าสองตัว
แต่เข้าแค่สองตัว
ครับผม
ครับ เอฟซีครับผม เสียงฆ้องดังเอง
งวดนี้จะมาไหม ตัวเดิมตัวเก่าพี่น้อง อาจารย์เพิ่นว่าไว้เนาะ ไปได้สั่นว่างเนาะ เพิ่นว่าจังไดเนี่ย บอกตัวเก่า เออ นี่แหละพี่น้องเนาะ ขอนตะเคียน
คือบ่อยู่ล่ะ
เพิ่นเทพื้นให้อย่างดี
สรุปตัวเลขที่ปู่บอกนะครับ เพิ่นให้นะครับเนาะ ของปู่ให้มาครับ เอฟซีครับผม แม่ตะเคียนครับ เอฟซีครับผม อันนี้ 58 โอ้ 87 กับ 57 21 กับ 31 เนี่ย 21 กับ 31 นี่ครับ เพิ่นว่าเพิ่นฟังบ่คักว่าซั่น
พี่น้องเนาะ
ครับ แต่ว่าชัดๆ คือ 587 กับ 57 ครับ เอฟซีครับผม
เดี๋ยวได้โชคได้หมานำกันพี่น้องเนาะ
ครับผม
ทีมงานมีโอกาสได้เดินทางเข้ามาครับผมเนาะ
ครับ แม่ตะเคียนปู่โพธิ์คำครับ เอฟซีครับผม โชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อ เอฟซีครับผม
เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับ